ขอเจริญพรก็มีของติดไม้ติดมือมาเยี่ยมโยมที่กำลังทำฝายกั้นน้ำ ของติดไม้ก็คงไม่ใช่ไก่ย่างติดมือก็คงไม่ใช่ข้าวเหนียวหรอกนะ ก็ดูตามสมควร อามาแล้วโยม มามีอะไรให้ช่วยบ้าง วันนี้วันพระทำกิจหน้าที่ที่วัดเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ลองดูซิว่ามีงานชุมชนอะไรวันนี้กั้นฝายชะลอน้ำ ที่หมู่บ้านท่าเส้นป่าชุมชน ก็ทำให้เราได้เห็นว่าน้ำที่ไหลไปกับน้ำที่ขังอยู่ที่เคยกล่าวว่าน้ำที่ขังย่อมกลายเป็นน้ำเน่า เหมือนกับคนที่ไม่เผื่อแผ่ใครก็เหมือนคนใจเน่าๆแต่คนที่เผื่อแผ่เหมือนน้ำไหลก็กลายเป็นใจที่ใสสะอาดเหมือนน้ำสะอาดเช่นกัน แต่วันนี้เราได้มองเห็นอีกมิติหนึ่ง ก็คือน้ำที่ขังอยู่ตรงนี้แต่มีน้ำที่กำลังไหลลงไปด้วย ก็กลายเป็นทั้งน้ำขังและน้ำไหล ในบางคราวที่ต้องเก็บไว้ในคราวจำเป็นก็เก็บไว้ตามสมควรและปล่อยให้น้ำข้างบนได้ไหลถ่ายเทลงไป โดยทำให้การเดินทางของน้ำไม่ได้สะดุดอะไรเพียงแต่เรากักไว้ตามสมควรที่เราได้จะต้องใช้งานดังนั้นเก็บไว้ตามสมควรและถ่ายเทช่วยเหลือสังคมตามสมควร จะเป็นการดีเพื่อเจือจุนสังคมสืบไป ขอเจริญพรขอบใจทุกท่าน